สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ ในวันนี้คุณครูวาสนานะคะ จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนโดยการทำแบบสอบปรนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณสื่อการสอนดีๆจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือว่าพอวค่ะ ไปดูในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูในข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเห็นภาพทางด้านขวามือไหมคะ เป็นภาพความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ โจทย์เนี่ยถามว่าจากภาพความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตข้อใดสรุปได้ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ พืชเป็นอาหารสำคัญของสัตว์ ข้อสอง มนุษย์เป็นอาหารสำคัญของพืช ข้อสาม พืช สัตว์ และมนุษย์ให้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เด็กๆตอบอะไรดีคะ มาดูเฉลยกัน เฉลยคือข้อที่สามนะคะ พืช สัตว์ และมนุษย์ให้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เหตุผลก็คือ พืช สัตว์ และมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตและให้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ไปดูต่อข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง คำถามถามว่าเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ข้อความดังกล่าวเป็นลักษณะสำคัญของข้อใด หนึ่ง คุณครูกับหมวก สอง วัวกับลิง สาม ดินกับหิน เด็กๆตอบข้อไหนกันเอ่ย เรามาดูเฉลยกันค่ะ เฉลยก็คือข้อที่สองนะคะ วัวกับลิง เหตุผลก็คือ วัวกับกับลิงเนี่ยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตก็จะได้แก่เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ ค่ะมาดูในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามถามว่า กวาง สิงโต นก มีลักษณะสำคัญตามข้อใด ข้อที่หนึ่ง ขับถ่ายไม่ได้ ข้อที่สอง ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ข้อที่สามค่ะ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ เราไปดูเฉลยกันค่ะ เฉลยข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สามนะคะ เหตุผลก็คือ กวาง สิงโต และนกจัดเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งมีลักษณะสำคัญได้แก่เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ ไปต่อกันข้อที่สี่กันเลย ข้อที่สี่นะคะ ถามว่าข้อใดเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิต ข้อ เอ นะคะ สีเขียวเนี่ย สุนัขวิ่งไล่แมวนะคะ ข้อ บี แมวคลอดลูกสามตัว เราถามว่าลักษณะใดเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิต ข้อหนึ่ง เฉพาะข้อ เอ ค่ะ ก็คือสุนัขวิ่งไล่แมว ข้อสองค่ะ ตอบเฉพาะข้อ บี ก็คือแมวคลอดลูกสามตัว และข้อสาม ทั้งข้อ เอ และข้อ บี นะคะ เรามาดูเฉลยกัน เฉลยก็คือข้อที่สามนะคะ ทั้งข้อ เอ และข้อ บี เหตุผลก็คือ สุนัขวิ่งไล่แมว แสดงลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือการเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวได้ ส่วนแมวคลอดลูกสามตัว แสดงลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ ไปดูข้อห้าข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อห้านะคะ คำถามถามว่า ข้อความใดกล่าวถูกต้องนะคะ ข้อความใดกล่าวถูกต้อง ข้อที่หนึ่งค่ะ หลอดไฟฟ้าให้แสงสว่างได้ จัดเป็นสิ่งมีชีวิต ข้อสองค่ะ นกบินอยู่บนท้องฟ้าได้ จัดเป็นสิ่งมีชีวิต ข้อที่สามค่ะ รถเข็นเคลื่อนที่ได้ จัดเป็นสิ่งมีชีวิต เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มาดูเฉลยข้อสุดท้ายนี้กันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองนะคะ นกบินอยู่บนท้องฟ้าได้ จัดเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะอะไร เหตุผลก็คือ นกบินอยู่บนท้องฟ้าได้ แสดงว่านกมีการเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง นกจึงจัดเป็นสิ่งมีชีวิต เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ?
จากการทำแบบทดสอบนี้เด็กๆตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย ใครตอบได้คะแนนเท่าไหร่ เขียนมาบอกคุณครูบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมปรบมือให้ตนเองด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูฝากเด็กๆดูแลสุขภาพเช่นเคย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ